ตัวละครสำคัญ กวนอู โจโฉ เตียวเลี้ยว กวนอู พี่น้องร่วมสาบานของเล่าปี่ มีนิสัยห้าวหาญซื่อสัตย์ เตียวเลี้ยว เดิมเป็นทหารเอกของยอดขุนศึกลิโป้ มีจิตใจห้าวหาญรักความยุติธรรม โจโฉ เป็นผู้สำเร็จราชการราชวงศ์ฮั่น มีความสามารถยอดเยี่ยมในทุกๆ ด้าน รักคนที่มีฝีมือ เรื่องย่อ โจโฉนำกองทัพมาสองแสนคน ยกมาที่เมืองชีจิ๋วเพื่อมากำจัดเล่าปี่ก่อนที่เล่าปี่จะมีพลังเข้มแข็งขึ้น เล่าปี่พ่ายแพ้หนีไปหลบพักกับอ้วนเสี้ยวที่เมืองกีจิ๋ว กวนอูถูกส่งไปเมืองเสียวพ่ายเพื่อดูแลครอบครัวเล่าปี่ โจโฉและกองทัพล้อมรอบเมืองเสียวพ่าย และส่งเตียวเลี้ยวไปเกลี้ยกล่อมกวนอูให้ยอมสวามิภักดิ์ด้วย
กวนอูยอมจำนนแต่ขอเงื่อนไขสัญญาสามข้อจากโจโฉคือ หนึ่ง ขอให้ตนได้เป็นข้าพเจ้าเหี้ยนเต้ สอง ขอให้ปรนนิบัติและรับใช้พี่สะใภ้ทั้งสอง และสาม ขอไปหาเล่าปี่ทันทีเมื่อรู้ว่าอยู่ที่ไหน โจโฉรับเงื่อนไขของกวนอู ฉะนั้นกวนอูยอมสวามิภักดิ์ชั่วคราวและตามทัพกลับไปเมืองซีจิ๋วรับเมียทั้งสองของเล่าปี่เดินทางไปด้วยเพื่อที่จะเอาชนะใจกวนอู โจโฉได้จัดหญิงงามหลายนางไว้คอยปรนนิบัติกวนอู และได้มอบผ้าไหมกับภาชนะเครื่องเงินเครื่องทองเพื่อเป็นของขวัญ
ส่วนกวนอูก็รับไว้และนำไปให้พี่สะใภ้ทั้งสอง ต่อมาโจโฉก็ได้ตัดเสื้อคลุมตัวใหม่ให้กับกวนอู และได้มอบม้าชั้นเลิศให้กับกวนอู มีนามว่าเซ็กเธา แต่กวนอูก็ไม่ได้มีน้ำใจตอบสนองโจโฉ กลับแสดงว่ายังซื่อสัตย์ต่อเล่าปี่อย่างแนบแน่น โจโฉคิดน้อยใจ แต่ก็เชื่อว่ากวนอูเป็นคนกตัญญู
ในปีถัดมา อ้วนเสี้ยวและเล่าปี่นำทัพมาสู้กับโจโฉ ขณะสู้รบขุนพลงันเหลียงของอ้วนเสี้ยวปลิดชีพของพลทหารเอกของโจโฉได้ทันทีถึงสองคน เมื่อเห็นดังนั้นโจโฉจึงขอให้กวนอูสังหารงานเหลียง กวนอูได้สังหารงานเหลียงทหารคู่ใจของอ้วนเสี้ยว ไม่นานจากนั้นกวนอูก็บั่นคอบุนทิวซึ่งเป็นขุนพลของอ้วนเสี้ยวอีกคน อ้วนเสี้ยวโกรธมากและต้องการตัดหัวเล่าปี่ทิ้ง
เมื่อกวนอูได้รับสารจากเล่าปี่เขาก็ได้คืนสมบัติของโจโฉทั้งหมดที่เคยให้ไว้บนโต๊ะและอารักขาพี่สะใภ้ทั้งสองตามกลับไปหาเล่าปี่ โจโฉได้ขี่ม้าตามมาพร้อมกับอารักขาแต่กวนอูก็สามารถทะลวงผ่านห้าด่านและสังหารขุนพลอารักขาด่านหกของโจโฉไปได้ ในที่สุดกวนอูก็ได้กลับมาเคียงข้างเล่าปี่อีกครั้งหลังจากที่เล่าปี่ได้พบและรวมพลกับกวนอู เสี่ยวตี๋ เขาได้สร้างกองทัพเตรียมทำศึกกับโจโฉอีกครั้ง
ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ หนึ่ง ความซื่อตรงรักษาสัตย์เป็นคุณสมบัติของนักรบ สอง การให้ความสำคัญกับผู้ร่วมงานถือเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของแม่ทัพและหัวหน้างาน และข้อ สาม การเสียสละของชนชั้นเป็นแนวทางให้ผู้น้อยได้เห็นถึงน้ำใจ ความจริงใจที่เสียสละ